ห้ามพลาดเด็ดขาด คืนนี้วันเหมายัน ตำนานตะวันอ้อมข้าว กลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปี จากที่วันนี้นะคะทางเพจ Facebook ไอ พี เอส ที Thailand หรือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าวันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม กลางคืนจะยาวนานที่สุดในรอบปี เพราะเป็นวันที่แกนโลกทางซีกโลกเหนือเอียงออกจากดวงอาทิตย์มากที่สุด จึงเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเหมายันนั่นเองค่ะ แล้วคุณผู้ชมรู้สึกใช่ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยอากาศหนาวเย็นกว่าปกติ เพราะด้วยความที่วันนี้ค่ะมีกลางวันที่สั้นและกลางคืนที่ยาวนาน ทำให้อุณหภูมิสะสมลดต่ำลง หลายประเทศทางซีกโลกเหนือเนี่ยรวมถึงประเทศไทย เริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาว ทำให้วันนี้หลายๆพื้นที่รู้สึกเย็นกว่าปกติค่ะ ส่วนตะวันอ้อมข้าวที่คนไทยนิยมเรียกกันนั้น ก็เพราะว่าในวันเหมายันตำแหน่งของดวงอาทิตย์จะไม่เคลื่อนที่ผ่านเหนือศีรษะของผู้สังเกตดังนั้นชาวนาไทยเนี่ยจึงเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนที่อ้อมต้นข้าวไปทางทิศใต้ ทำให้นิยมเรียกปรากฏการณ์ดังกล่าวว่าตะวันอ้อมข้าวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ สัญญาณการเข้าสู่ฤดูหนาวก็ยังสามารถสังเกตได้ง่ายๆจากท้องฟ้าในช่วงนี้ที่จะมืดเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณ หกโมงสามสิบหกนาที และจะตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ ห้าโมงห้าสิบห้านาที ซึ่งรวมระยะเวลากลางวันเนี่ยเพียง สิบเอ็ดชั่วโมงสิบเก้านาทีเท่านั้นค่ะ